สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาอยู่ในเกม Sea of Thieves episode ที่ สี่ กันแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่องของ A Pirate นะครับ ซึ่งใน episode ที่ สี่ นั้นจะเป็นในเรื่องของ Dark Brethren นะครับ ก็โหวตตรงนี้ได้เลย เมื่อเรารับเควสมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในสมุดของเควส tall tale ตัวนี้หน้า หก หน้า เจ็ด นะครับ จะบอกคำใบ้ว่าเราต้องเดินเรือไปที่ไหนนะครับ ก็คือให้เราเดินเรือไปทิศเหนือ สุดขอบ map นะครับ บน Smuggler Bay บน Old Faithful Island ครับ เมื่อเรามาดูในกระดาน map นะครับ ก็จะมี Smuggler Bay ตรงนี้ แล้วก็ Old Faithful ตรงนี้ ซึ่งบนไปอีกก็จะเป็นนี่เลย Coral Fortress นะครับ เป็นนอก map นั่นเอง ก็ให้เราแล่นเรือไปพื้นที่ตรงนี้ได้เลย หลังจากที่เราแล่นเรือมาถึง The Coral Fortress นะครับ ให้เราลงเรือไปเพื่อสำรวจบริเวณด้านหน้านะครับ หรือว่าตามแจ็คสเปโร่ไปนั่นเอง
This humble trinket once belonged to Tia Dalma.
เมื่อเรามาถึงยังประตูที่มีรูปหัวใจนะครับ ให้รอแจ็คสเปโร่เปิดกล่องดนตรีของ Davy Jones เพื่อเปิดประตูบานนี้ให้เราเข้าไปนั่นเอง
Not surprising. Jones assumes I'm dead and lost for all eternity, adrift on an ocean of forsaken souls. So he hasn't bothered to change the locks.
เมื่อเราเข้ามาพื้นที่ตรงนี้ครับจะ มี
Let's move on. Doubt there's anything worth taking.
Journal เล่มแรกอยู่ด้านขวามือนะครับ โดย Journal ของ tall tale เรื่องนี้จะมีทั้งหมด สิบ เล่มนะครับ อันนี้จะเป็นเล่มแรก ซึ่งการเก็บ Achievement tall tale ตัวนี้ต้องเก็บ Journal สิบ เล่ม แล้วก็จะมีเหมือนเปิดแท่นสลักหินทั้ง ห้า แท่นนะครับ ซึ่งแท่นสลักหินแท่นแรกครับจะอยู่ห้องนี้เลยห้องแรกที่เรามาถึง ดึงคันโยกซ้ายมือนี้ก่อนนะ แล้วก็มาซ้ายมือตรงนี้อีกอันหนึ่ง แล้วก็ขวามือ จากนั้นก็จะมีรูปสัญลักษณ์ขึ้นมาบนแท่นหินครับ ตอนนี้จะเป็นรูปฉลามนะครับ จะมีทั้งหมด ห้า รูปภาพ ซึ่งรูปภาพเหล่านี้เราจะใช้สำหรับไขปริศนาเพื่อเอากุญแจมาเปิดกล่องสมบัติของ Davy Jones นั่นเอง สำหรับคนที่จะเก็บ Achievement เนื้อเรื่องให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ไปกันต่อ Journal เล่มที่สองนะครับ จะอยู่ซ้ายมือตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราว่ายน้ำตามแจ็คสเปโร่
Skills are limited to turning invisible and walking through walls.
เมื่อเราขึ้นมาถึง ด้านบนของน้ำนะครับจะมี
Once I get my treasure back, I'm heading straight for the nearest bait ball.
หินที่พ่นน้ำ ตรงนี้นะ ให้เรามายืน เพื่อพุ่งขึ้นมาด้านบนนั่นเอง เมื่อข้ามฝั่งมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ จะมี Journal เล่มที่สามอยู่ด้านล่างนี้
There you are. I was starting to think you'd taken a tumble. Not everyone's as steady on their feet as I am.
เมื่อมาถึงตรงน้ำตกตรงนี้นะครับ ผมเน้นย้ำนะครับ เวลาที่ไถลลงไปในน้ำตกให้กดตัว D ค้างไว้นะครับ ตัว D Dog เพื่อที่เราจะได้ไปเส้นทางลับของน้ำตก ถ้าเราไม่กดอะไรเลยเราจะไม่ได้ achievement ในเรื่องครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กดตัว D ค้างไว้นะ เพื่อเลี้ยวขวาไปอีกเส้นทางหนึ่ง ถ้าเราไม่กดเราจะไปเส้นทางซ้ายมือนะครับ พอผมมาขวามือผมก็จะได้ achievement ที่ว่ามาเส้นทางที่แตกต่าง เมื่อมาถึงห้องโถงที่มีเรือ Flying Dutchman นะครับ จะมีปริศนาแท่นหินปริศนาที่สองนะครับ ให้เรามาดึงคันโยกฝั่งนี้นะครับ ทุกๆปริศนาจะมีคันโยกทั้งหมดสามอันนะครับ อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเรือ Flying Dutchman อันที่สอง แล้วก็อันที่สามอยู่ด้านหน้าเรือครับ เราก็จะได้คำใบ้ที่สองนะครับ เป็นรูป mermaid ตรงนี้ครับ อันแรกคือฉลาม อันที่สองคือ mermaid จากนั้นให้ขึ้นเรือ Flying Dutchman ได้เลย
She may be crewed by a gang of antisocial shell. Better let me. This ship has a nasty habit of making those aboard her part of the furniture.
เมื่อแจ็คสเปโร่หยิบดาบไปแล้วนะครับ ห้องเปียโนของ Davy Jones ก็จะเปิดออกมาแล้ว
This, mate, is the inner sanctum of the most vengeful creature to sail the seas.
แล้วก็ จะมี Journal เล่มที่สี่อยู่ด้านซ้ายมือ
And that spot right there is where I swipe the treasure out from under the nose he doesn't have.
ให้เรารับโน้ตดนตรีนะครับ มาจากแจ็คสเปโร่เพื่อเอามาเล่นเปียโนตรงนี้นะครับ
It's working. Now we just need to wait for the song to end and...
เมื่อเราเล่นถูกต้องนะครับ ก็จะมีศัตรูนะครับ โผล่ขึ้นมา
Assuming we survive that
ให้เราต่อสู้ ศัตรูเหล่านั้นนะ
I may have been slightly mistaken about this ship being deserted.
เมื่อเรา ต่อสู้จนเสร็จ
If Jones didn't know we were here before,
ทุกเวฟนะประตู บาน
he most certainly does now.
ด้านหลังของเรือ Flying Dutchman ก็จะเปิด
I suggest we disembark before he sends anyone else to offer us a warm welcome.
ออกมานะครับให้เรา สามารถ เดินทางไปต่อได้ นั่นเอง
Let us find out where that door leads, eh?
เมื่อเราผ่านประตูใหญ่มาจนถึงห้องโถงตรงนี้นะครับ ให้เราดำน้ำลงไปนะครับ จะมีกรงกรงหนึ่ง ซึ่งจะเป็น จุดที่เก็บ Journal เล่มที่ห้าไว้ แล้วก็เส้นทางหรือว่าปริศนาที่เราต้องแก้ต่อนะก็คือ เราต้องดำน้ำลงมา ตัดเชือกทั้งหมดหกเส้นนะครับ เพื่อให้ แผ่นไม้พวกนี้เป็นที่ให้เราสามารถเดินบนน้ำได้นั่นเอง ให้เราข้ามมาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จะมี Journal เล่มที่หกอยู่ ใต้ไม้ตรงนี้นะครับ แล้วก็สำหรับปริศนาแท่นหินปริศนาที่สามนะครับ จะอยู่ตรง ซ้ายมือของเรานะครับ ตรงนี้ แล้วก็ คันโยกที่สองจะอยู่หลังน้ำตกนี่นะครับ คันโยกที่สาม จะอยู่บริเวณตรงนี้ เนี่ย นี่ครับคำใบ้ที่สามก็จะขึ้นมาให้เราเห็นนะครับว่าเป็นเหมือนคาถาหรือว่าตีศูนย์ ของนางเงือกนั่นเอง ก็จะได้มาทั้งหมดสามคำใบ้แล้ว หลังจากนั้นให้กลับขึ้นไป ตรงบันไดอีกรอบนะครับ ตรงแผ่นไม้ที่เรา เพิ่งได้ Journal มา มันจะมีลอกให้เราดึงเชือกนะครับ เพื่อ เปิดเส้นทางต่อไปนั่นเอง
As charming as this chamber admittedly is, Oi, seems the sirens have been collecting trophies. Just hope the Pearl's been spared such a fate. She deserves far better. With the seal intact, if I could just...
เมื่อเราขึ้นมาถึง ด้านบนห้องนี้นะครับ เราจะเจอกับประตูที่มี
No,
เขาสีแดงปิด
doesn't matter.
อยู่
I'll come back later.
ตอนนี้ให้เรารอแจ็คสเปโร่
This looks like it could be important, or at the very least, valuable.
เอาหัวใจไซเลนมาให้เรานะครับ เนื่องจากว่ารูปปั้นตัวนี้ยัง
Why don't you take it and scout ahead
ไม่มีหัวใจ
while I continue the search? Who knows what else Jones has buried down
ครับ เมื่อได้มาก็ให้เอาไปใส่เล็บ แล้วก็ไขปริศนาจากรูปภาพเนี่ย ตัวลูกกลมๆกับตัวโซ่จะ ถือคาถาขึ้นนะครับ ขึ้นแล้ว อันนี้ตรงกลางอยู่ ขึ้นแล้วทั้งคู่นะครับ จากนั้นก็ตีตัวที่เป่าแต่ได้เลย เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับ เราจะเจอกับ คำใบ้นะครับ ตัวถือไฟจะ ถือคาถาไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ให้มาดึงลอกตรงนี้นะครับ เพื่อเอาแท่นไม้ตรงนี้เตะขึ้นไปข้างบน จากนั้นให้เราขึ้นไปข้างบนครับ เพื่อไปดู นี่ครับ จะมีด้านซ้ายมือของเรา ตัวถือโซ่ครับ จะถือคาถาไว้ระดับกลางครับ ตัวถือโซ่ก็คือตัวที่อยู่ใกล้ๆรูปใบนี่แหละ ตรงกลางเรียบร้อยแล้วก็ จะมีคำใบ้นะครับ ลูกกลมๆ จะถือคาถาไว้ด้านบนนะครับ โอเค ถือข้างบนเรียบร้อย จากนั้นเราก็เป่าแต่ และน้ำตกด้านหน้าของเรานี่ก็จะหายไปนะครับ ซึ่งตอนแรกน้ำตกมันบล็อกทางเราไม่ให้เราไปต่อนั่นเอง แล้วเราก็มาดึงลอกอีกทีหนึ่ง เพื่อจะได้ข้ามไปอีกฝั่งได้ง่ายๆ เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับ จะมีคำใบ้แท่นหิน คำใบ้ที่สี่นะครับ จะมีคันโยกขวามือตรงนี้ ใต้ ท่อนไม้ แล้วก็ขึ้นไปข้างบน ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ดึงคันโยกอันที่สอง แล้วก็กลับไปด้านเดิม จะมีซ้ายมือเราตรงนี้ คันโยกอันที่สาม จากนั้นรูปไพ่ก็จะเป็นรูปที่สี่นะครับ เป็นรูปเหมือนก้อนหินสามก้อน เมื่อมาถึงตรงนี้ครับ ให้มาดูปริศนาเหมือนเดิม ตัวโต้กับตัวไฟจะถือคาถาไว้ข้างบนนะครับ จากนั้นก็ เป่าแต่ เมื่อเราลงมาพื้นที่ข้างล่างแล้วก็กำจัดศัตรูไปได้นะครับ ก็จะมี Journal เล่มที่เจ็ดนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ขึ้นเนินไปได้เลย เมื่อมาถึงตรงนี้เราจะเจอคำใบ้อีกแล้วนะครับ ก็คือ ลูกกลมๆจะถือตรงกลาง ตัวไฟจะถือข้างบน กลมๆถือกลาง ตัวไฟถือข้างบน แล้วก็ตัวโซ่ ตัวโซ่จะถือข้างล่าง จากนั้นก็เป่าแตรครับ ระดับน้ำก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ เมื่อระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ให้เราสังเกตทางซ้ายมือทางไปต่อตรงนี้นิดนึงครับ จะมี Journal เล่มที่แปดนั่นเอง ก่อนที่เราจะเข้าไปต่อนะครับ ให้เราหันหลังกลับมานิดนึงนะครับ ตรงที่เราเพิ่งเก็บ Journal ไป จะมีคันโยกครับสำหรับปริศนารูปภาพอันที่ห้าแล้วนั่นเอง หรือว่าอันสุดท้ายนะครับ เราดึงคันโยกไปแล้วหนึ่งอันนะครับ อันที่สองจะอยู่ตรงข้ามต้นไม้เนี่ย แล้วก็อันที่สามจะอยู่ใต้น้ำ เราก็จะได้เป็นรูปภาพรูปเรือนะครับ ครบทั้งห้ารูปแล้วเรียบร้อย รูปแรกจะเป็นฉลาม รูปที่สองเป็น mermaid อันที่สามเป็นตีศูนย์ อันที่สี่เป็นก้อนหิน และอันที่ห้าเป็นเรือนั่นเอง ตอนนี้ให้เราไปต่อนั่นเอง โดยการดึงรอกอันนี้นะ เพื่อดึงแท่นไม้ขึ้นมาแล้วก็มาดึงอีกฝั่งตรงนี้ จากนั้นก็ถลายลงน้ำตกนะครับ เนื่องจากว่าประตูตรงนี้มันล็อกอยู่ เมื่อถลายลงน้ำตกมาเรียบร้อยนะครับ ให้เราค่อยๆย่องมาตรงบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ดักฟัง Davy Jones นั่นเอง
Ta!
นะครับ
Sirens are loyal to me for as long as I can
ซึ่งถ้าจะเก็บ achievement ให้ ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องดักฟังบทพูดของ
summon their precious daughter.
Davy Jones กับกลุ่มคนเหล่านี้ก่อนนะครับจนกว่าเขาจะจบประโยคแล้วก็หายตัวไปนั่นเอง
I cannot guard my locker sail free and interfere without consequence. In the ritual.
หลังจบประโยคคำว่า begin the lecture นะครับ ก็จะเหมือนเป็นการจบการประชุมนั่นเอง ก็ให้เรามาเก็บ Journal เล่มที่เก้าต่อนะครับ จะอยู่ขวามือนี่เองครับ อ่า แล้วก็ลงไปดูโต๊ะประชุมของ Davy Jones นะครับ ที่เพิ่งคุยกันจะมี Journal เล่มสุดท้ายครับ เล่มที่สิบ อยู่ข้างเก้าอี้นี้เลย จากนั้นครับ เมื่อเดินมาตรงนี้ครับ เราจะเจอกับแท่นหินห้าก้อน ซึ่งไอ้แท่นหินที่ผมให้หารูปคำใบ้จะได้ใช้ตรงนี้ครับ โดยซ้ายมือก็จะเป็นรูปแรกคือฉลาม รูปที่สองคือ mermaid รูปที่สามคือตีศูนย์ รูปที่สี่คือก้อนหิน รูปที่ห้าคือเรือ เราก็จะได้กุญแจ Dead Man มานะครับ เพื่อมาไขสมบัติตัวนี้ในการปลดล็อก Achievement ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ tall tale ตัวนี้นั่นเอง
So, you thought to challenge the rule of the Siren Queen, and now you've come to challenge me, interfering in things you cannot comprehend. Do you not fear death? <laughs> You'll soon learn to.
เมื่อเราลงมาถึงห้องโถงตรงนี้ครับ
A world
ก็จะเป็น เหมือนการต่อสู้ของ
without the eternal abyss is a world frozen in time.
ลูกน้อง ของเดวิดโจน
You pirates here
แล้วก็ โกฮอร์เดอร์นะครับที่จะมาต่อสู้กับเรา
hide within your devil's shroud, frightened of the truth that nothing
เมื่อเราสู้จบไปได้หนึ่ง wave นะครับ เราต้องช่วยแจ็คสเปโร่ให้หา supply มาให้เรานะครับ ให้มาดึงลอกโซ่ตรงนี้ครับ
That's it. That's the spot. Now, hold her steady.
เมื่อแจ็คสเปโร่ไปยืนอยู่แท่นไม้ให้เราดึงแท่นไม้ขึ้นกลับไปอีกรอบนะครับ
What's this? Gold? No, ammunition. Almost as good. Here, you'd better have these. Ah.
จากนั้นแจ็คสเปโร่จะเตะกล่อง supply ลงมาให้เรา ซึ่งในกล่อง supply ก็จะมีอาหารแล้วก็นะครับลูกบอลเอาไว้โยนใส่พวกตัวเล็กๆนะ
I can see more supplies. Just need to get to them. Don't have all the fun without me. Ah. I know you're terribly busy, but I really could use a hand with this mast.
เมื่อจบ wave สองนะครับเรา ต้องช่วยกัปตันแจ็คสเปโร่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการหา supply กับเราโดยการมาดึงโซ่ฝั่งนี้นั่นเองแจ็คสเปโร่ก็จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เตะกล่อง supply กล่องนี้ลงมาให้เรา
That's more like it. Here's your share of the spoils. I suggest using them quickly. Ah.
เมื่อจบสาม wave นะครับ Davy Jones ก็จะส่งโกฮอร์เดอร์นะครับ เป็นบอสอีกตัวหนึ่งมาต่อสู้กับเราพอเราสู้กับโกฮอร์เดอร์ไปสักระยะหนึ่งนะครับ Davy Jones ก็จะเรียกโกฮอร์เดอร์กลับ
If you tell anyone about this, I'll deny it.
ไป เนื่องจากว่าเดวิดโจนได้เตรียม
Now,
การบางอย่างสำเร็จเรียบร้อยนะครับ
get me down.
จากนั้นแจ็คสเปโร่ก็มาห้อยต่องแต่งตรงนี้ให้เราช่วยเหลือแจ็คสเปโร่กันนะครับ
I have another plan, and this time it's a good one. You should probably stand back.
และแจ็คสเป โร่ก็จะคิดแผนบางอย่างออก ด้วยการ เอาปืนใหญ่สองอันเนี้ย ลงมาแล้วก็ระดมยิงใส่ Davy Jones ที่อยู่ใน barrier ตรงนี้นั่นเอง
Now these should give old Squid Breath something to worry about. Fire! Fire the cannon!
จากนั้นเราก็
Fire everything!
ระดมยิงจนกว่า barrier นี้จะแตก
Stand your ground, you honor. Triumph is moments away.
เมื่อ barrier แตกก็จะเป็นอันจบเควสเนื้อเรื่อง Tall Tale ตัวที่สี่แล้วนั่นเองครับ จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเนื้อเรื่องตัวที่สี่ของ A Pirate's Life ก็คือเรื่อง Dark Brethren นะครับ หากใครชอบคลิปแบบนี้ครับ รบกวนกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับ episode หน้าจะมาอีกเมื่อไหร่ รบกวนรอติดตามได้เลยครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ